บทที่ สี่สิบเอ็ด ความจริงถูกเปิดเผย เทงป่วยเล้งหมุนกายหลบออกไปพร้อมกับส่งเสียงท่านกล่าวไม่ผิดท่านหมายความถึงประโยคใดคนของเกี้ยมจุงกกต่างไม่ใช่คนแป้งเงินหูยินหัวเราะเสียงใสพุ่งตัวเข้าไปจู่โจมอีกคราเทงป่วยเล้งเกรงกำลังฟาดออกฝ่ามือหนึ่งเสียงโครมดังสนั่น ร่างเทงป่วยเล้งเพียงแต่สายวูบส่วนแป้งเงินหูยินถอยออกไปครึ่งก้าวสายตาคู่งามของนางกลับกลายเป็นกราดเกรี้ยวน่าสะพรึงกลัวเทงป่วยเล้งแค่นเสียงในเมื่อมาฆ่าเราท่านก็สมควรร่วมทางมากับนางอย่างน้อยยังมีผู้ช่วยเพิ่มอีกคนหนึ่งท่านเข้าใจเราคนเดียวฆ่าท่านไม่ได้หรือเทงป่วยเล้งกล่าวว่าจำได้ว่าเราเคยต่อสู้กันมาหลายครั้งพวกท่านสองคนต่างร่วมมือกลุ่มรุมเสมอมาแต่เรายังคงปลอดภัยดังเดิมซึ่งหมายความพวกท่านสองคนร่วมมือจึงจะคู่ขี้ก้ำกึ่งกับเราได้บัดนี้ท่านผลัดเดียวท่านเคยได้คิดจะมีผลอย่างไรหรือไม่อย่ามีความมั่นใจถึงป่านนี้ก่อนเลยเรามาทดลองกันเถิดขาดคำทลันกายไม้จะเข้าจู่โจมอีกครั้งแต่เท่งป่วยเล็งตวาดชาไว้รอเราถามท่านเรื่องหนึ่งก่อนและบอกกับท่านอีกเรื่องหนึ่งด้วยท่านยังมีอะไรต้องการถามและยังมีเรื่องราวใดต้องการบอกหรือ กงซุนเก่งใช่ตกอยู่ในเงื้อมมือของเกี้ยมจุงกกแล้วหรือไม่กงซุนเก่งหรือท่านไฉนได้คิดไปว่ามันตกอยู่ในเงื้อมมือเกี้ยมจุงกก ใช่เพราะว่าพวกเราไม่ได้สกัดการไปหาของเกี้ยมปักกับแปเล้งหรือไม่ ไม่ใช่ทั้งหมดที่สำคัญคือเนื่องเพราะในแผ่นดินยุคนี้นอกจากกงซุนเก่งไม่มีผู้ใดสามารถใช้ฝีมือผ่าตัดไปเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของผู้คนแป้งเงินหัวยินโพลงด้วยความตื่นเต้นสงสัยใช้ฝีมือผ่าตัดไปปลอมแปลงโฉมของอีกผู้หนึ่งท่านหมายความอย่างไรกันฮะท่านต้องทราบแน่หลังจากสตรีนางหนึ่งที่แอบอ้างเป็นตัวนางไปที่กระท่อมชาวนาแล้วยังมีตัวปลอมของท่านอีกนางหนึ่งก็ไปที่บ้านชาวนา เราทราบนางทั้งสองต่างตกอยู่ในเงื้อมมือพวกท่านเสียดายที่พวกนางทั้งสองไม่ใช่เรากับนางตัวจริงไม่มีการช่วยเหลือประโยชน์อย่างไรต่อพวกท่านเลยเทงปัวเล้งกล่าวว่าที่เราจะบอกกับท่านในตอนนี้คนซึ่งปลอมเป็นตัวนางตกอยู่ในเงื้อมมือพวกเราโดยถูกลี้เกี้ยมป่วยยอมเสี่ยงกับบาดเจ็บใช้ด้ามกระบี่จี้จุดนางไว้ส่วนนางที่ปลอมตัวเป็นท่านกลับไม่มีผู้ใดไปแตะต้องนางนางกระแทกชีพจรหัวใจฆ่าตัวตายไปเองนางไม่มีเหตุผลฆ่าตัวตายนอกจากนางตกในเงื้อมมือพวกท่านแล้วเทงปัวเล้งกล่าวว่าสตรีตัวปลอมที่เกี้ยมป่วยลงมือที่จริงจี้ใส่จุดลับของนางมิได้คาดคิดจุดในร่างสตรีนางนั้นสลับที่กันไปแล้วเนื่องเพราะเกี้ยมป่วยจี้จุดลับของนางกลับเป็นจี้ใส่จุดชีวิตของนางเมื่อนางตายแล้วร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลอย่างใหญ่หลวงมีเพียงเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเท่านั้นยังเปลี่ยนเป็นทั้งชราทั้งอัปลักษณ์ส่วนสตรีที่ปลอมเป็นท่านเมื่อเห็นสภาพสตรีนางนั้นทนความหวาดหวั่นขวัญเสียไม่ได้ จึงยอมฆ่าตัวตายไปเอง เป็นเงินหูเย็นตัวสั่นระริกจนเห็นชัดนางร้องเสียงแหลมเราไม่เชื่อในแผ่นดินไหนเลยมีเรื่องเช่นนี้ เทงปุเล้งแค่นหัวเราะเย้ยยันกล่าวมีหรือไม่มีเรื่องเช่นนี้ตัวท่านเข้าใจกระจ่างกว่าเราเราเพียงแต่ต้องการให้ท่านทราบไว้ฝีมือยืนยงเป็นอมตะนี่ไม่อาจเชื่อถือได้วิธีไม่ให้ชราอยู่ที่หัวใจไม่มีผู้คนสามารถแข่งแย่งชิงดีกับฟ้าดินต่อต้านขัดขืนกับวันเวลาสตรีไม่บังควรเห็นรูปโฉมภายนอกสำคัญเกินไปความงามของภายในจึงเป็นความงามที่ยั่งยืนชั่วนิรันดร์เราก็ต้องการให้ท่านทราบแม้กงซุนเก่งจะมีความสามารถพลิกฟ้าพลิกผืนดินสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนมาได้จริงแต่มันไม่สามารถบันดาลให้คนเป็นๆไม่ชราไม่ตายไปได้ย่อมมีสักวันท่านจะพลันกลับกลายเป็นเช่นสตรีนางนั้นถึงบั้นปลายได้แต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าในตอนนั้นทุกสรรพสิ่งไม่ใช่เป็นของท่านอีกแล้วนอกจากสังขารที่เหี่ยวย่นอัปลักษณ์ท่านแม้สำนึกเสียใจก็สายเกินไปเสื้อสีเงินของแป้เล้งหัวเย็นสลริกได้ยินนางส่งเสียงสั่นสะท้านท่านท่าน พลันหันกายโฉบราดออกไปสุดฝีเท้าเท่งปุลิงหัวโร่เสียงกึกก้องไล่หลังกล่าวไปที่ใดท่านยังสามารถไปที่ใดได้ความเป็นความตายของเราสองไม่ต้องสนใจถามไถ่กันตลอดกาลเสียงดังร่างทะยานพุ่งปราตามไปดุจสายฟ้าหนึ่งหนีหนึ่งไล่หายลับไปในม่านวิการอย่างรวดเร็ว ในกระท่อมชาวนามารวิการไปโดยสงบสันติมิได้พบการคุกคามรังควานแต่ทว่าจิตใจของผู้คนกลับไม่ผ่อนคลายเลยยังคงนักอึ้งตึงเครียดอยู่ดังเดิมสว่างแล้วทั้งมวลพากันมาชุมนุมในห้องกลางอีกครั้งห้องกลางมีไว้ศพไม่เคยขาดคนอยู่ยามเลยแช่แช่เฝ้าข้างลงไม่เคยย่างกรายออกไปสักครึ่งก้าวผู้เกี้ยมตังก็แบ่งเวรตัวตราทั้งหน้าหลังตลอดเวลาและมักเข้ามาดูในห้องกลางอยู่บ่อยครั้งแต่จนสว่างจึงนับว่ามาชุมนุมกันโดยครบครัน ไม่ขาดเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือเท้งป่วยเล้งเท้งป่วยเล้งไม่ได้กลับมาตลอดทั้งคืนเกียมตังกวาตามองแล้วถามแช่แช่เท้งเหลาเหลาออกไปแล้วออกไปตั้งแต่พลบค่ำเมื่อวานคนทั้งปวงต่างมีสีหน้าตื่นเต้นหวั่นไหวเกียมน้ำโพล่งถามตอนพวกเท้งเหลาออกไปพวกเราต่างเห็นหรือท่านออกไปแต่ตอนนั้นแล้วไม่เคยกลับมาเลยแช่แช่รับคำด้วยสีหน้าราบเรียบคล้ายไม่มีความรุ่มร้อนบิดาชราจะประสบเพศภัยได้เลยเกียมตังโพล่งเรียกแช่แช่แต่แช่แช่รีบกล่าวสอดคำที่ไม่มาไม่ต้องวันวิตกที่จะมาวันวิตกไปก็ไร้ประโยชน์หากบิดาข้าพเจ้าไม่กลับมาจริงเชื่อว่าต้องมีเหตุผลการไม่กลับของท่านความนี้ก็ต้องมีสถานที่ซึ่งท่านเห็นสมควรไปของท่านอยู่เกียมน้ำถามบ้างอย่างไรก็ตามพวกเราย่อมควรออกไปหาท่านกันแช่แช่พงกศีรษะตอบออกไปหาได้แต่ไม่รุ่มร้อนอยู่ในช่วงเวลานี้รอข้าพเจ้าจัดการเรื่องของท่านพี่ก่อนค่อยว่ากล่าวเกียมปักรีบถามแช่แช่ท่านตั้งใจจะทำพิธีฝังเซี่ยวจู้หยินแล้วหรือมิได้ คำตอบของแช่แช่นี้ผู้คนทั้งปวงต้องตะลึงลานด้วยความงุนงงสงสัยแช่แช่กล่าวต่อไปความจริงท่านพี่ไม่ได้ตายไปเลย ผู้คนทั้งปวงต้องตะลึงลานอีกคราเกียมตังละล่ำละลักถามแช่แช่ท่านว่าอะไรแช่แช่จึงบอกเล่าต้นสายปลายเหตุที่หลีซิ่วแซงตายโดยละเอียดนางพอเล่าจบความเกียมตังเกียมน้ำเกียมปักกิมหลังแปะเล้งทั้งห้าผวาเข้าไปคว้าสองแขนนางไว้แนบแน่นแต่ละคนแตกตื่นยินดีจนตัวสั่นระริกส่งเสียงสั่นสะท้านเป็นความจริงหรือไรเรื่องนี้ท่านอาเล้งจือทราบไม่เชื่อพวกท่านถามนางได้ทั้งห้าคนเหลียวมองไปที่เล้งจือจนตอนนี้จึงพบเห็นนางยืนสงบอยู่ที่ด้านข้างโดยท่าทีปลอดโปร่งแจ่มใสคล้ายไม่เคยเกิดเรื่องราวใดเลยก็ปานแต่ยังยืนยันเป็นความจริง ทั้งห้าคนปิติยินดีจนน้ำตาหลั่งไหลเกียมตังร้องเสียงสั่นเครือท่านเป็นสตรีประเภทใดกันกระทั่งเรื่องเช่นนี้ยังปกปิดเราไว้ได้เราเป็นสตรีเยี่ยงไรสตรีเช่นเรานอกจากไม่ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาแก่ท่านแม้สักครึ่งคนแล้วประการอื่นๆมีกระไรไม่ดีเกียมตังโฮโร่แล้วพวกเกียมน้ำก็โฮโร่เกียมตังโฮโร่เสียงก้องเป็นครู่ใหญ่จึงหันมองแช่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 เมื่อครู่ท่านว่าสิบสองชั่วยามหรือแช่แช่รับคำอย่างนอบน้อมเกียมน้ำรีบถามตอนนี้ถึงเวลาสิบสองชั่วยามแล้วดังนั้นจนตอนนี้ข้าพเจ้าจึงประกาศความจริงมากิมลังโพล่งขึ้นเซียวจู้ยินใช้ความคิดที่คับแค้นมาเสียดายที่ล่อมาได้มิใช่เป็นลี้หูยินกับหูยินตัวจริงเปเล้งกล่าวบ้างพวกเราแม้ไม่ได้ประกาศการจัดงานศพออกไปแต่การตั้งศพบูชากราบไหว้พวกนางมิอาจไม่ทราบได้ และความเป็นจริงมีคนของพวกฝ่ายมันมาด้วยยืนยันให้เห็นว่าพวกมันทราบแล้วแต่ที่มากลับไม่ใช่ลีหูยินเท้งหูยินนับว่าหัวใจของทั้งสองนางโหดเหี้ยมจนกระด้างจริงๆกิมลังกล่าวบ้างอาจบางทีพวกนางไม่ทราบผู้ตายคือเซี่ยวจู้ยินไม่จำเป็นต้องเซี่ยวจู้ยินกับพวกนางทั้งสองแต่ละคนในที่นี้ล้วนแล้วมีความสัมพันธ์กับพวกนางลึกล้ำมากได้ยินเกี้ยมป่วยกล่าวขึ้นเป็นครั้งแรกอย่าได้ถกกันอีกเลยรีบเชิญเซี่ยวจู้ยินออกมาสำคัญกว่าเกียมตังพงศีรษะหันไปกล่าวแช่แช่ตอนนี้ใช่ควรเชิญเซี่ยวจูยินออกมาแล้วหรือแช่แช่พงศีรษะรับคำย่อมแน่นอนยังต้องขอรบกวนท่านอาทั้งหลายท่าน รบกวนกระไรนี่เป็นเรื่องสมควรเป็นเรื่องที่พวกเราต้องพากันแย่งชิงลงมือทีเดียวทั้งปวงฮือกันไปที่สองฝ้าข้างโลงศพลีซิ่วอย่างเร็วเกียมน้ำยื่นมือไปก่อนแต่เกียมตังรีบขวางไว้หันถามแช่แช่เซี่ยวจูยินแซงตายจริงๆหรือ ย่อมเป็นความจริงเรื่องเช่นนี้ข้าพเจ้าในเลยหลอกลวงพวกท่านได้ท่านบอกสิบสองชั่วยามหรือถูกแล้วท่านพีเป็นผู้บอกเองอย่างนั้นไฉนโลงไม่มีเสียงแม้สักแผ่วเบาผู้คนทั้งปวงต้องใจสั่นสะท้านสงบงันลงทันทีเป็นความจริงในโลงไม่มีเสียงแม้สักแผ่วเบากระทั่งเสียงลมหายใจก็ไม่มีสีหน้าผู้คนทั้งปวงแปรเปลี่ยนไปแช่แช่ร้องอ้อแล้วกล่าวที่แท้เกี้ยมตังจิกเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ได้บอกชัดเจนท่านพี่บอกอาจบางทีจะนานไปอีกสักเล็กน้อยแต่ไม่สำคัญขอเพียงเปิดฝาโลงส่งเสียงเรียกท่านท่านก็จะตื่นคืนมาเองเกียมตังหันขวับไปถามเล้งเจือเป็นเช่นนี้หรือไร ใช่เป็นเช่นนี้จริงๆผู้คนทั้งปวงจึงระบายลมจากปากอย่างโล่งอกมีสีหน้าแช่มชื่นขึ้นมาพากันยกฝาโลงขึ้นราวนัดไว้ฝาโลงพอถูกยกขึ้น ย่อมเห็นสภาพภายในโลงกระจ่างชัดตาแต่ทว่าพวกเกี้ยมตังตะลึงลานกับที่กระทั่งแฉแฉและเล่งจือก็ตะลึงลานจนปากอ้าตาค้างเช่นกัน ในโลงมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนั่นเป็นเสื้อของลี้ซิว แต่ทว่าตัวของลี้ซิวหายไปแล้ว จบบทที่สี่สิบเอ็ด